แปลงนี้นะคะ ถอนหญ้าพรวนดินไปรอบหนึ่งแล้วนะคะ รุ่นแรก งามไหมคะ ใส่ปุ๋ย คอกขี้วัวขี้ควาย ไม่ใส่ปุ๋ยเคมีนะคะ ทำนาอินทรีย์ แล้วเราจะมาดูผลผลิตนะคะว่า ระหว่างใส่ปุ๋ยเคมีกระสอบละหลายร้อย กับใส่ขี้วัวขี้ควาย ตามที่พ่อแม่เราพาทำ อันไหนมันจะได้ผลผลิตกว่ากัน ข้อดีอย่างน้อยๆก็ไม่มีสารเคมีเข้าร่างกายเนาะ ไม่ต้องพ่นยา พื้นนาก็ ไม่มียาสะสมนะคะ ไม่มีปุ๋ยสะสม ปูแล้วก็จะกินได้ปลาแล้วก็จะกินได้ในนานะคะ อันนั้นเจ้าของตัวจริงนะคะอยู่ตรงโน้นนะคะ เห็นไหมคะ
เอายกมือไหว้ยายยายไปบายยายดิยกมือบายยายก่อนดิบายยายก่อนนะบายยายก่อนสนุกนะครับผม
เจ้าของตัวจริง
สนุกครับ
สนุกไหมครับเล่นน้ำสนุกไหมครับ แดดไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ พอมีร่มเป็นพักๆให้ พระอาทิตย์ก็จะมี ก้อนเมฆดำๆให้นะคะ ก็จะได้ไม่ร้อนเท่าไหร่ เดี๋ยวจะพาไปดูนาดำ แปลงเล็กๆดำสาธิตนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ก็เดี๋ยวให้ดูบริเวณ นะคะ อันนี้คือ นาทั้งหมด5 ไร่นะคะที่ทำปีนี้ ทำนาอินทรีย์ค่ะ แปลงนี้นะคะ เล็กๆนะคะ เห็นต้นข้าวไหมคะ จะไม่ค่อยเห็นเนาะ เป็นแปลงสาธิตนะคะแปลงเล็กๆนะคะ เป็นดำค่ะดำ1ต้นต้นกล้า1ต้น2ต้น และ4ต้นนะคะทำไมถึงดำแบบนี้นะคะ เพื่อเอาไว้วิจัยว่า1ต้นมันจะได้ผลผลิตเท่าไหร่2ต้นจะได้ผลผลิตเท่าไหร่นะคะ และ4ต้นจะได้ผลผลิตเท่าไหร่ เป็นแปลงสาธิตนะคะ ดำนะคะเป็นนาดำแต่ว่าดำแบบเป็นแถวขึงเชือกนะคะ แปลงเล็กๆค่ะ เล็กนิดเดียว เพื่อวิจัยนะคะแค่นี้นะคะ จะมองไม่ค่อยเห็นเพราะว่าต้นกล้ายังเล็กมากค่ะเพิ่งดำสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ หนึ่งต้น นะคะ เล็กๆนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะวันนี้ จะพาชม นาอินทรีย์ ทำแบบสาธิตด้วยนะคะ ปีต่อๆไปแล้วก็คงจะปรับปรุงไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้ได้ผลผลิตมากที่สุดแล้วก็ ชาวนาของเราเกษตรกรของเรานะคะถ้าใครจะเอาไปปรับทำ ก็ได้นะคะ ข้อดีมากมายนะคะ ก็ดังที่ลงไว้ในคลิปก่อนๆนะคะ ก็คงจะชมคลิป แค่นี้เนาะเดี๋ยวจะไปถอนหญ้า ให้ข้าวแล้วนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็สวัสดีแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ